Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2567 นะครับ
Baby monster!
วันนี้มาพบกันเช้าๆนิดหนึ่งนะครับ เวลาประมาณสัก ตี 5เกือบ6 โมง 6 โมงกว่าๆนิดหนึ่งนะครับ สถานการณ์ยังคงปกติดีก็คือไซด์เวย์ไปทางด้านข้างนะครับ ของราคาของคริปโตนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,979,999 เมื่อสักครู่นี้สวยมาก ตอนนี้ก็เหลือ 700 นะครับ ราคายังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แม้ว่านะครับ ราคายังคง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับในกรอบแคบนะครับ สัญญาณยังคงจะต้องรอจังหวะต่อไป แต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูเป็นพระเอกเลยก็คือ MACD นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราให้เราดูสำคัญก่อน 2 ตัวก็คือตัว Bollinger Band กับตัว Linear Regression นะครับค่อยๆดูกันไปนะครับ ในการที่เราดู เครื่องมือนะครับ 4 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสำคัญว่าเราจะเห็นจังหวะอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า จากจังหวะตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น BTC ก็คือว่า เขาจะมาไต่ต้นเตี้ยมอยู่แถวๆเส้นด้านล่างของตัว Bollinger Band นั่นเองนะครับ มาไต่อยู่ด้านล่างของ Bollinger Band นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ถ้า โดยทั่วไปถ้าเกิดเขาไต่ตรงด้านล่างนั้นเขาจะต้อง sideway ขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับ เขาจะต้องพุ่งขึ้นไปด้านบน แต่ว่าประจวบเหมาะก็คือว่า ราคามันยังไม่ขึ้นไปถึงที่สุด หรือยังไม่ลงถึงที่สุด มันอยู่ตรง กลางๆของกรอบ linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะขึ้นสุดลงสุดตามจังหวะของ linear regression ด้วยการนะครับ ถ้านะครับ ราคามาแตะ Bollinger Band ด้านล่าง พร้อมกับตัวแตะตัวเส้นด้านล่างของ linear regression เนี่ย มันจะเป็นจุดลงสุดและเป็นจุดให้พลิกแล้วก็ดันกลับขึ้นไปนะครับ และถ้าไปถึงด้านบนเสร็จนะครับ กรอบ Bollinger Band ด้านบนเสร็จ มันจะถูกผลักลงมาให้ลงมาด้านล่างนะครับ ให้ลงมาด้านล่าง แล้วก็มาแตะกรอบด้านล่างนะครับ เมื่อแตะกรอบด้านล่างเสร็จนะครับ จังหวะถัดไปก็คือเขาจะต้องดันขึ้นไปที่แตะด้านบนสุดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้แตะตัวกรอบ linear แต่ด้านบนสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้น มันยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ ตัวกรอบไม่ว่าจะเป็น Bollinger Band หรือ linear regression นี้ก็ยังคงจะต้องอาศัย sideway ไปด้านข้าง จนกว่าจะไปแตะด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคือถ้าเราดู จากการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ หรือแต่ตอนนี้ก็คือว่าถ้ามัน sideway down ลงมาแรง มันอาจจะย่อลงมาแตะตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ก็ได้เป็นไปได้นะครับ นี่คือทิศทางที่จะพอหรือที่จะทำไป หรือที่จะมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้จริงๆว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงเนี่ย เราจะต้องดูจากอะไรนะครับ เราจะต้องดูจาก MACD นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ MACD เข้าไปเพื่อดูจังหวะจริงๆของเขานะครับ ใส่ MACD เข้าไปนะครับ MACD ของเขานั้นบ่งบอกว่าเป็นแนวโน้มเช่นไรนะครับ ใส่ สีขาวใส่เส้นหนาเข้าไปหน่อยนะครับ ใส่แค่นี้เองแล้วกดตกลงนะครับ จะเห็นว่าราคามันต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ MACD เสียทรงเนี่ย ถ้าราคาต่ำกว่าเส้นสัญญาณคือเส้นสีแดงเล็กๆเนี่ยนะครับ ราคามันก็ยังคงจะต้องค่อยๆ sideway down ลงมาแบบตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันค่อยๆ sideway down มาลงมาแบบตัวนี้ กรอบ linear regression ที่เป็นสีแดงด้านล่างจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่มันจะลงมาต่ำสุดมันก็คือประมาณ1ล้าน7นะครับ โอกาสที่มันจะลงมาที่1ล้าน7นี้ก็มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แนวโน้ม แต่ว่าถ้ามันมาที่1ล้าน7นี่มันจะดีดกลับขึ้นไปอย่าง รุนแรงเช่นเดียวกันนะครับก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องมันต้องใช้จังหวะและโอกาสที่รอต่อไปนะครับ มันต้องรอกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องมีความอดทนนะครับ เรานักลงทุนต้องมีความอดทน แล้วก็ตอนนี้นักลงทุนหลายท่านก็กลายเป็นนักลงทุน VI โดยอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ก็คือ ลงทุนระยะยาวไปแล้วเพราะว่าราคาติดดอยกันนะครับ เพราะว่า ค่อยๆติดดอยกันไปนะครับ คือเราเพลิดเพลินไปหน่อยนะครับ ถ้าเราตั้งเราจริงๆ เราต้องตั้ง cut loss ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ว่าถ้าเกินจุดนี้ควรที่จะขายออกมานะครับ วิธีการ คือเราขาดวินัยนั่นเองนะครับ ขาดวินัยถ้าเกิดว่าท่านตอนนี้กลายเป็นนักลงทุนระยะยาวก็ มันก็คือการขาดวินัยนะครับโดยการ เดิมทีก็ควรจะต้องตั้ง cut loss ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรง ราคา 2 ล้านนี่นะครับ ต้องตั้ง cut loss ไว้ตรงเส้นตรงกลางนะครับ ตอนนี้ราคามันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเป็นราคาแนวโน้มขาลงนี่นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า อาจจะต้องอดทนรอต่อไปนะครับ จนกว่าเขาจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นขึ้นมานั่นเองนะครับ พูดแล้วมันเหมือนง่ายนะครับ แต่แล้ว มันจะต้องใช้เวลานะครับ สมมติว่าจากตรงนี้นะครับ จากราคาปัจจุบันตรงนี้ มาถึงตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ ก็นับวันเลยก็แล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เพราะนั้นอีก 2 อาทิตย์หน้านี่กว่าราคามันจะดีกลับขึ้นไปนะครับ ต้องอดทนรอไปถึง 2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่า เส้นมันห่างกันนะครับ มันห่างกันแล้วก็ถัวเฉลี่ยราคา เพราะนั้นแล้ว MACD เนี่ยจากตรง MACD ถึงเส้น zero นี่นะครับ ระยะห่างมันก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นใน 2 อาทิตย์นี้ก็ ท่านก็ ไปหาทุนใหม่นะครับใน 2 อาทิตย์นี้นะครับ หาทุนใหม่มา หรือไม่ก็จับตาดูอย่างเดียวนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับใน 2 อาทิตย์นะครับ ก็ มี ฝากความหวังไว้กับ อนาคตของตัวคริปโตแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งเร่งรีบอะไรนะครับ อันนี้เราดูแนวโน้มของ BTC นะครับ แต่ว่าตัวที่จะบ่งบอกในอนาคตของเราได้ก็คือตัว ดาวโจนส์นะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์บวกขึ้นมา 30 จุดนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาของดาวโจนส์กำลัง sideway ขึ้นไปนะครับเขาก็ย่อลงมาเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่า สิ่งที่ชี้ชัดว่าราคาจะย่อลงไปอีกนานหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัว MACD นะครับ MACD นะครับ มันกำลังย่อลงมาเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อ MACD กำลังย่อลงมาราคาก็จะต้องย่อลงมานะครับ และอาจจะมาชนด้านล่างตรงนี้ ลงมาที่ Bollinger Band ด้านล่าง พอชนเสร็จก็จะเด้งกลับขึ้นไป นะครับ ก็จากลักษณะนี้น่าจะประมาณสัก 3 อาทิตย์นะครับ ราคาจากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้นะครับ ราคาจะย่อลงมาอีกนะครับ เมื่อแนวโน้มของดาวโจนส์ย่อลงมาตัวบิตคอยน์ก็ต้องย่อตาม เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าอีก 2-3 อาทิตย์นี้ราคาจะลงได้อีกนะครับ อาจจะลงต่ำได้อีกนะครับ ราคาตัว Alternative Coin ก็มีบางตัวขึ้นขึ้นลงลง นั่นก็คือว่า ราคามันคงจะต้อง ทิศทางของ BTC ที่เคยไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มันก็จะค่อยๆแตกแยกหรือกระจายกันออกไปนะครับ เดิมทีเราก็บอกว่าถ้ามันเป็นขาขึ้นมันจะเป็นไปตาม step ที่ 1 แล้วจะขึ้นไป step ที่ 2 แล้วก็จะไป step ที่ 3 แต่ปรากฏว่า ทีนี้ ราคามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากเดิมที่มันจะเป็น step ที่ 1 2 3 ขึ้น มันจะเป็น step ที่ 1 ที่ 1 แล้ว step ที่ 2 และ step ที่ 3 ขาลงนั่นเองนะครับ มันจะกลับกันเพราะว่าแต่ดูแนวโน้มแล้วครับ MACD Oscilloscope กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ เป็นสีขาวนะครับ MACD ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นมันก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้มันมีโอกาสมันกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีแรงซื้อจาก MACD คือ MACD ปกติจะเป็นแท่งขาวแดงแดงขาวใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแท่งขาวนี่คือมีแรงซื้อเข้ามานะครับ เห็นไหมครับว่ามันกำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับตัว ไส้เทียนล่าสุดที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามแท่งเทียนถ้ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แสดงว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่จะเปิดสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ มีโอกาสที่จะเปิดสูงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสัญญาณอันดีนะครับ เป็นสัญญาณอันดี ก็ต้อง เขียนไว้หน้าปกว่า สัญญาณดีในแต่ละตัวกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ กำลังจะดีดกลับขึ้นไป หลายๆตัวก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ไปดู POW นะครับ ก็น่าจะเป็นไปตาม step เดิมนะครับ ราคาก็ ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ เดิมที ให้ซื้อไว้ที่ 6.8 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6.3 นะครับ 6.3 แล้วเด้งกลับขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เป็นสัญญาณของมันนะครับ สัญญาณของเขาเนี่ย ตัวแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ แล้ววันนี้ถ้าเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าราคาก็ จะเป็นการ rebound เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สัญญาณการ turnaround ราคา เพราะว่า MACD กำลังจะดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้น ทนถือสัก2อาทิตย์นะครับ ภายใน 2 อาทิตย์เนี่ยราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดีไม่ดีในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะครับ ก็เป็นวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับ ก็ต้องรอลุ้นจังหวะของวันศุกร์ ถ้าดาวโจนส์ปิดบวก ก็มันก็อาจจะเป็นสัญญาณบวกขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ในวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราก็ได้แค่มีความหวังนะครับว่าแทนที่มัน จะ sideway down ไปอีก 2 อาทิตย์เนี่ยให้มันเป็นขาขึ้นบ้างนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า ถ้าเรานับ Elliott Wave มันจะเป็นจังหวะที่เท่าไหร่นะครับ นับ Elliott Wave ในแนวโน้มขาลงนะครับ ตัวนี้ มาเป็น 1 ขึ้นเป็น 2 ลงเป็น 3 ขึ้นเป็น 4 แล้วก็ลงเป็น 5 นะครับ มันจะต้องลงมาที่จบที่ตรงนี้นะครับ Elliott Wave นี้นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ นับดูนะครับ อันนี้นับแบบคร่าวๆดูนะครับ เมื่อจะจบตรง 5 มันจะจบเมื่อไหร่ก็จบเมื่อ MACD ชี้ขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ ขอให้มันเป็นเช่นนั้นนะครับ ท่านนักทุนครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับ ก็หวังว่ามันจะจบตัวที่ 5 ตรงนี้นะครับ ราคาก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นอีก 2 อาทิตย์ เป้าสูงสุดของมันก็คือ อยู่ที่ประมาณสัก8บาท50 8บาท 9 บาทนะครับสำหรับตัว POW นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นเช่นนั้นครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในวันนี้นะครับราคาของคริปโตก็มีทั้ง จะก็คือยังคง sideway ถึง sideway down นะครับ โอกาสดีดกลับมีนะครับ แต่ว่า ยังไม่ชัดเจนนะครับ ต้องรอสัญญาณ MACD นะครับ แต่ว่าตัว MACD จะมั่นใจ MACD ได้อย่างไร ก็ต้องใส่ตัว RSI เข้าไปนะครับ ก็ต้องใส่ RSI เข้าไป RSI ขึ้นไปที่จุด 50 เมื่อไหร่ ก็หมายความว่า RSI กำลังจะพุ่งขึ้นไป แต่ตอนนี้ RSI sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เส้น 50 คือเส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ เส้น 50 ยังห่างจากเส้น 50 ไปอีก 2 วันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว POW นี้ก็จะ sideway ไปทางด้านข้างก่อนนะครับ จนกว่าราคาจะดีดขึ้นไปที่เส้น 50 มันก็จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็มันก็เป็น step เท่านี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ไปอ่านทีละ step ทีละ step กันไปนะครับ ครั้งแรกเราก็ต้องดู Bollinger Band กับ Linear Regression ก่อนนะครับ เป็นแนวโน้มใด พอแนวโน้มตัวนี้จะลงหรือจะขึ้น ก็มาดู MACD ว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ถ้ายังคงเป็นขาลงอยู่ มันก็ยังคง sideway ไปทางข้าง แต่ว่าตัวที่จะขึ้นหรือจะลงนั่นก็คือตัว RSI นะครับ RSI จะเป็น real time พอดูพวกนี้เสร็จปุ๊บ ตัวที่จะชี้ชัดว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงต้องเป็น time frame 5 นาทีหรือ time frame สั้นๆ นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ time frame สั้นๆ ก็บอกว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาเขากำลังพุ่งขึ้นไป เห็นได้จากนะครับ RSI ชี้ขึ้นไปเลยเส้น 50กำลังชน overbought นะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นนะครับ ราคากำลังขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ POW แนวโน้มสั้นๆ ก็เข้าซื้อได้นะครับ แต่ว่าในระยะเวลา 1 ชั่วโมงถัดไป ก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ใน 1 ชั่วโมงนะครับ แล้ว 4 ชั่วโมงเราเป็นยังไง 4 ชั่วโมงก็เป็นจังหวะขึ้นพุ่งพุ่งยาวเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่า RSI อยู่เหนือเส้น 50 ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ แท่งเทียนก็ ค่อยๆพุ่งขึ้นไป MACD ก็ชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนี่นะครับ คือมันมีหลายหลายหลาย condition หลาย action ที่เราจะต้องค่อยๆไล่ดูให้ครบนะครับ ถ้าเราจะเข้าซื้อนี่เราจะต้องไล่ดูให้ครบนะครับ ว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างแท้จริงใช่ไหม นะครับ อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาสรุปใน time frame one day ว่า ก็คือ time frame day trade นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะ เทรดเป็นรายวันนะครับ ก็มันจะต้องชี้ขึ้นไปนะครับ แต่ ถ้าเป็น time frame week หนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเป็น weekly trade นะครับ weekly trade มันก็ย่อลงมาแค่นั้นเอง ถ้าดู weekly trade มันก็ไม่น่ากลัวอะไรนะครับ มันเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ถึงจะ sideway up กับราคาขึ้นไปนะครับ ก็ดู RSI กับ MACD ก็ยังคง sideway down ชี้ way down แต่ว่า โอกาสเป็นโอกาสขาขึ้นเพราะอะไรครับ MACD เป็นสีขาวนะครับ มันจะค่อยๆมาเปลี่ยน เป็นสีขาวขาขึ้นด้านนี้นะครับ ก็ เป็นแนวโน้มที่ดีที่ MACD กำลังจะวกกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าดูแนวโน้ม time frame week ก็เป็นจังหวะขาขึ้น นะครับ ค่อยๆขึ้นไป เพราะนั้นต้องอดทนไปอีก week 2 week นะครับ เพราะว่าราคา มันยังคงอยู่กับที่นะครับสำหรับ week นี้นะครับ มันเป็นสัญญาณ doji นะครับ มันกำลังตัดสินใจนะครับ สัญญาณ doji กำลังตัดสินใจ ว่าจะพุ่งขึ้นหรือจะย่อตัวต่อนะครับ แต่ถ้ามันย่อตัวต่อมันจะมาที่เดิมของมันก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นต่ำสุดของมัน ถ้า POW ก็จะมาที่4 บาท 4บาท54นะครับ แต่ถ้ามันไม่มามันจะเป็นแท่งเทียนเขียว เราก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่เดิมก็คือ ราคา ที่ราคา8บาท50 56ก็ ดูแนวโน้มเช่นนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ท่านเห็นนะครับ เรา จะ คาดคะเนหรือดูแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว ตัว GLM นะครับ GLM นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ไปดู GLM กันหน่อยนะครับ อันนี้คือ time frame 1 week นะครับ GLM นะครับ สัญญาณของเขานะครับ ลุงก็เคยให้เอาไว้นะครับ ว่าราคา 12 บาท ตอนนี้ราคามันก็ย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็แต่ก็คือต้องเน้นดู MACD และ RSI ครับ อันนี้คือ time frame week นะครับ time frame week ก็ดูแล้วโอเคกำลังจะกลับขึ้นมานะครับ ราคากำลังจะกลับขึ้นมานะครับ เราก็ต้อง ดู time frame day นะครับ time frame day ราคาก็กำลังดูเหมือนว่าจะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ถ้าท่านอยากจะเข้าเก็งกำไรหรือเข้าเก็งกำไรได้หรือยังก็ ท่านก็ไปดู time frame สั้นๆนะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจในอนาคตอันใกล้นี้อย่างเช่น 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเป็นชี้ขึ้นทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับว่า RSI ชี้ขึ้น MACD ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็กำลังค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ กำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ก็เข้าช้อนได้ 5 นาทีนะครับ อีก 5 นาที แต่ว่าต้องดูให้ครบ 1 ชั่วโมงจะเป็นยังไง ยังคงเป็นขาขึ้นใช่ไหมใช่นะครับ 1 ชั่วโมงราคาก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ 4 ชั่วโมงอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็ยังคงเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับ เพราะว่า time frame สั้นๆ นั้นเขาบอกว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆไปที่ประมาณสัก6 บาทแล้วกัน ใกล้ๆ5บาท85บาท90นะครับ ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ สำหรับตัว GLM นะครับ ก็ค่อยๆ ไล่ดูทีละตัวไปนะครับท่านนักลงทุนครับ ดู time frame สั้นๆ เพื่อ ดูจังหวะ MACD RSI ว่าชี้ขึ้นใช่ไหม ถ้าชี้ขึ้นแสดงว่าราคากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ตัดสินใจจาก time frame สั้นๆ แล้วก็ไล่ไปดูว่า 5 นาทีต่อไปนี้จะเป็นเท่าไหร่ 1 ชั่วโมงต่อไปนี้จะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ 4 ชั่วโมงต่อไปนี้จะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาสรุปด้วย Day Trade นะครับว่าสัญญาณของมันกำลังจะดีดกลับขึ้นไปได้จริงใช่ไหม ก็ดูจาก indicator เหล่านี้ ใช้แค่ 4 indicator นี้ก็ ถือว่าครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็นำเรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอบพระคุณแล้วก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ฝากเช่นเคยนะครับ 3 สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำประจำทุกวันนะครับทำให้เป็นกิจวัตรเป็น routine นะครับ ก็คือการไม่เบียดเบียนใครก็คือการถือศีล5นะครับ แล้วก็ การให้ทานนะครับทำทานนะครับ ทานเพื่อให้เกิดความเมตตานะครับเกิดความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเราก็กลับมาภาวนานะครับ สรุปทุกวันก่อนนอนว่า วันนี้นะครับเรามีสติในการ ทำยังไงทำดีไปเท่าไหร่ทำดียังไง สรุปสุดท้ายนะครับ แต่ว่าก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะครับสิ่งที่เราทำไปแล้วก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับอย่าไป เขาเรียกจะไปเรียกหรือว่าอย่าไปเรียกร้องหรือว่าอย่าไป แสดงความเป็นเจ้าของนะครับถ้าเราไปเรียกร้องไปแสดงความเป็นเจ้าของ กุศลจิตมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับมันจะไม่ได้ บุญจริงๆนะครับ ก็ทำไปทำบุญทำทานด้วยความสบายใจนะครับ ก็ฝากทั้งทุนเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากสนับสนุนเข้ามากดสมัครสมาชิกแล้วก็ฝากสนับสนุนเข้ามาให้ทานกับลุงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใกล้ๆบ้านท่าน ท่านไม่มีเวลาทำทานท่านก็แค่โอนเงินมาให้ลุงแค่นั้นเองครับแล้วลุงก็จะอนุโมทนาจิตสาธุให้กับทุกท่านครับ จะได้มากได้น้อยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิบครั้งหรือว่าจำนวนที่จะทำนะครับ มันอยู่ที่ ความสบายใจและทำบุญทุกๆวันนะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนแล้วก็ ราคาหรือ ผลตอบแทนนั้นมันจะค่อยๆเกิดขึ้นจะใหญ่จะมากจะน้อยนั้นท่านก็อย่าไปหวังกับมันนะครับก็เหมือนกับเรา มีทานบารมีแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ราคาคริปโตก็จะค่อยๆกลับขึ้นมาแล้วก็จะ ร่ำรวยในที่สุดนะครับก็เป็นอย่างยิ่งและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ เราทำดีทุกๆวันนะครับจะเกิดผลดีกับเราเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!